สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะคะ วันนี้ บุ้งจะมาแบ่งปันบอนสี สวยๆกันนะคะ อันนี้จะเป็น สีเลิกงามนะคะ สีเลิกงาม แบ่งเป็นกระถาง8นะคะ ถอนหญ้าก่อน สีเลิกงามกระถางนี้สวยมากนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง8นิ้ว อันนี้ไซส์ใหญ่มีหัวแล้วนะคะ สีเลิกงามกระถางนี้นะคะบอนเป็นบอน ป้ายเหลืองนะคะ เหลืองเขียวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วเริ่มกัดสีแดงแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ สีเลิกงามกระถาง8แบบนี้นะคะ บุ้งขอที่กระถางนี้นะคะ ขอที่200บาทนะคะ สีเลิกงามกระถางนี้ขอที่200บาทนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง8นิ้วนะคะ สวยมากค่ะ เป็นไซส์ใหญ่แล้วนะคะ มีหัวแล้วนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะ ขอแบ่งเป็น1กระถางนะคะสำหรับสีเลิกงามนะคะ ไซส์สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้จะพาไปแบ่งเป็น เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่า ยังมีอยู่นะคะ จะแบ่งดารานพรัตน์กระถาง6แล้วกันนะคะ ดารานพรัตน์เราก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปให้แบ่งปันกันนะคะ ยัง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิป สำหรับดารานพรัตน์ เป็นไซส์กระถาง6นะคะ นี่ค่ะ ดารานพรัตน์กระถาง6นะคะ เอาไปที่150บาทนะคะ ดารานพรัตน์กระถาง6นิ้วนะคะ เอาไปที่150บาทนะ มีอยู่3กระถางนะคะสำหรับดารานพรัตน์นะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ150ค่ะ นี่ค่ะ ด่างสวยทั้งนั้นเลยนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะ วันนี้ขอจัดโปรเป็นใบไผ่ตัวนี้นะคะ ใบไผ่ตัวนี้นะคะ สวยมากเป็นบอนประกวดยังไม่มีชื่อนะคะ เป็นลูกไม้แต่ว่าเป็นลูกไม้ที่สวยมาก แล้วก็ติดรางวัลมากมายในสนามประกวดนะคะ ตัวนี้บุ้งเคยทำคลิปไปกระถางละ500นะคะสำหรับวันนี้มีขอเป็นราคาพิเศษนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอที่ราคา390 บาทนะคะ 390 สำหรับคลิปนี้จะขอแบ่งปันแค่2กระถางเท่านั้นนะคะ ลูกไม้ต้นนี้นะคะ สวยมากนะคะ ติดรางวัลมากมายในสนามประกวดนะคะ บุ้งขอแบ่งปันที่2กระถางนะคะสำหรับในราคา390 นะ ถ้าหมดแล้วก็คือเดี๋ยวบุ้งก็แจ้งว่าหมดเลยนะคะ ยังไงท่านใดสนใจอยากจะเก็บลูกไม้ตัวนี้เป็นลูกไม้ประกวดนะคะ ลูกไม้ประกวดฟอร์มใบไผ่นะคะ ก็สามารถรีบทักไลน์หรือว่าโทรหาบุ้งได้เลยนะคะ บุ้งแบ่งแค่2กระถางในราคา390 บาทนะคะ ส่วนปกติแล้วบุ้งจะทำคลิปไปที่กระถางละ500 เดี๋ยวบุ้งพาไปดูต้นแม่นะคะ ว่า กัดสีเต็มที่ยังไง นี่นะคะ นี่คือต้นแม่ของเขากัดสีเต็มที่นะ อันนี้จะเป็นฟอร์มกอนอกตู้นะคะ ตัวนี้คือกระถางนี้กลับมาจากงานประกวด งานที่ ลพบุรีอะค่ะ เมื่อเดือนไหนบุ้งก็จำไม่ได้หลายเดือนแล้วนะคะ กระถางนี้นะคะ กลับมาจากงานประกวดแล้วก็วางไว้นอกตู้แล้วเขาก็แตกหน่อแตกกอนะ อันนี้เป็นกอ3ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ สีสวยมากแล้วก็ติดรางวัลเยอะเลยนะคะ ไปสนามไหนก็ไม่พลาดรางวัลนะคะ ต้นนี้นะสวยมากค่ะ ถ้าไงสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ขอปิดตู้ก่อนนะคะ หรือว่าใครอยากได้ ส้มหยุด หรือนาทีหทัยนะคะ ตัวนี้ก็ บอนประกวดแชมป์เลยนะคะ ได้ที่1สวนหลวง ถึง2ครั้งเลยนะคะสำหรับบอนต้นนี้นะ ถ้าใครติดตามงานประกวดนะคะ ก็จะได้เห็นว่าบอนต้นนี้ ติดรางวัลที่1สวนหลวงนะคะ ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวบุ้งจะ ทักไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบุ้งจะถามพี่กบให้แบ่งฟอร์มสวยๆนะคะให้นะคะ ถ้าใครอยากได้นะ บอนต้นนี้นะคะ ปีก่อนนู้นติดรางวัลที่1สวนหลวง แล้วปีนี้ล่าสุดเลยนะคะ ก็ได้ที่1เหมือนกันค่ะ ได้ที่1อีกแล้วนะคะ งานสวนหลวงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ที่บุ้งไป บอนต้นนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนาทีหทัยค่ะ และล่าสุดที่ติดรางวัลที่1ก็ได้ถวายเข้าวังด้วยนะคะสำหรับบอนสีตัวนี้ ส้มหยุดนาทีหทัยนะคะเนี่ย บุ้งก็ตั้งไว้หลายกระถางเลยนะ เนี่ยค่ะ ตั้งไว้เลือกนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าตั้งไว้แล้วจะได้ทุกต้นนะคะ ก็ต้องดูฟอร์มอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับบอนสีประกวดนะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ต้นนี้เป็นบอนเขาเรียกอะไรบอนใบดก แล้วก็ ลวดลายเส้นชัดเจน แล้วก็สีส้มที่โดดเด่นนะคะ โซดทรงสวย ตัวนี้ ได้รางวัล ติดรางวัลเยอะแยะมากมายค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่ตั้งไปประกวดที่สนามไหนๆก็มักจะติดรางวัลทุกสนามเลยนะคะสำหรับส้มหยุดหรือนาทีหทัยนะคะ พี่กบก็ ตั้งไว้หลายต้นเลยนะคะ สำหรับนาทีหทัยนะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีทุกตู้เลยนะคะ นี่เป็นตู้บอนประกวดเขานะคะ เวลาเปิดก็ เปิดบ่อยไม่ได้นะ เนี่ยค่ะจะตู้บอนประกวดจะมีส้มหยุดทุกตู้เลยนะคะ อันนี้ก็ส้มหยุดนะคะ ต้องขออนุญาตให้ดูผ่าน ผ้ายางนะ ตู้นั้นก็มีนะคะ ตู้นี้ก็มี แต่ไม่ได้ตั้งแบบว่าเป็นตู้ใครตู้มันนะ เพราะว่า บางตู้ตั้งบอนสวย บางตู้อาจจะตั้งบอนไม่สวย ตัวนี้ต้องดูเป็นหน้างาน ถึงเวลา ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ อยู่กับสภาพแวดล้อม ในพื้นที่ที่เราตั้งตู้บอนนะคะ บางที่อาจจะแดดส่องนิดนึง บางที่อาจจะ เป็นทิศทางของแดดอะไรประมาณนี้ค่ะ บอนประกวดส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นมณีล้อมเพชร ดารานพรัตน์ พวกดาราแผงทั้งหลายเลยนะคะ เป็นดาราประกายแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขออนุญาตพาชมนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบบอนกอใหญ่ๆ วันนี้บุ้งก็จะแบ่งปันเป็น9ทับกอใหญ่นะคะ9ทับ9ทับกอใหญ่นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง8นิ้วนะ ด่างสวยๆแบบนี้แล้วก็กอใหญ่มากนะคะ ดูใบนี้สิคะ ด่างสวยมาก ใหญ่มากนะคะกอนี้9ทับกอนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ บุ้งขอแบ่งให้กระถางนี้เอาไปที่390นะคะสำหรับ9ทับกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไปที่390บาทนะคะ9ทับนะ อันนี้บุ้งวางไว้นอกตู้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาจริงๆแล้วเขาเป็นไม้ใหญ่แล้วก็หัวใหญ่มากแล้วด้วย ไม่จำเป็นต้องเอาใส่ตู้นะคะ ใหญ่มากค่ะ จะแบ่งอีกกอหนึ่งแล้วกันนะคะ กอนี้เป็น
ลูกไม้
ลูกไม้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบลูกไม้นะคะ กอนี้เป็นลูกไม้ กระดูกเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเม็ดแดงเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นบอนด่างแบบนี้นะคะ กอนี้เป็นลูกไม้นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6แต่ว่าหน่อต้นเต็มกระถางแล้วนะคะ หัวใหญ่มากๆ แล้วก็มีหลายหน่อมากๆนะคะ ตัวนี้มี ประมาณ7ต้นนะคะ ลูกไม้กอนี้บุ้งขอแบ่งให้ที่300บาทนะคะ ลูกไม้กอนี้มี7ต้น กอนี้เอาไปที่300บาทนะคะ7ต้นนะ ตกต้นหนึ่งไม่ถึง50บาทเลยนะคะ ลูกไม้ต้นนี้นะ คุ้มมากนะคะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กอใหญ่พอๆกันกับ9ทับเลยนะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะคะ เป็นแบบ แบ่งไม้กอคุ้มๆไปเลยนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆ หรือใครชอบใส่กระถางปูนนะคะ สวยมากสำหรับบอนกอนะคะ เอาไปเปลี่ยนใส่กระถางปูนใบใหญ่ๆหน่อยนะคะ ก็คือแบบ อลังการมาก บอนกอไม่ได้ว่าจะหาง่ายๆนะ เพราะว่าต้องใช้เวลาเลี้ยงนานพอสมควรนะคะ ถึงจะได้กอกอแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็นเทเลปตีแผง นี่นะคะ แผงขาวเขียวค่ะ ใครชอบแบบนี้นะ เป็นลายเส้นกระดูกชัดมาก แล้วก็สวยมากนะคะ เทเลปตีกระถาง6กระถางนี้เอาไปที่150บาทนะคะ เป็นไม้แผงแล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะ ขาวเขียวสวยมากค่ะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บุ้งก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครสนใจบอนสีต้นไหนนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็อาจจะวงแล้วก็ส่งมาให้บุ้งในไลน์ได้เลยนะคะ อาจจะเป็นต้นที่บุ้งไม่ได้ขึ้นเอาขึ้นคลิป แต่ว่าสายกล้องไปเจอก็ได้นะคะ ยังไงก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ต้นไหนบุ้งแบ่งได้บุ้งก็แบ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปของสวนของเรานะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของเราอยู่ตลอดเลยนะคะ สนใจบอนสีต้นไหนทักมาหาเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ